สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีตอนเช้าครับ มื้อนี้ก็มาสวนคือเก่าครับ ก็สิมาเบิ่งฝรั่งบักสีดา การห่อก็พันๆ ครับ อย่ามัดรอบเดียวครับ ถ้ามัดรอบเดียวก็พันจักหน่อยครับ พันรอบจักรอบหนึ่งก่อนแล้วค่อยมัดครับ ถุงที่ใส่ก็เป็นถุงสำเร็จครับ บ่ได้ห่อกระดาษ ครับ ก็มีพี่น้องเพิ่นถามมาครับว่าบักสีดาบ่เป็นหน่วย เฮาสิแก้จั่งใดครับ มีวิธีทำอย่างไรนะครับ บ่าวโชคก็สิพาพี่น้องมาเฮ็ดล่ะครับ ครับ ถ้ามันเป็นหน่วยแบบนี้ก็ตัดออกโลดครับนี่ นี่ครับ ตัดออกแค่หน่วยครับนี่ เอาไว้มันก็ยาวไปเรื่อยๆ ครับ ยาวไปเรื่อยๆ มันบ่ค่อยมีหน่วยดอกครับ เฮาตัดแค่นี้ล่ะ ถ้าเจอกิ่งแบบนี้ครับนี่ บ่ติดลูกได้ครับนี่ เอาต่อไปเรื่อยๆ ก็บ่มีหน่วยหรอกครับนี่ ให้ตัดหม่องนี้ครับนี่ ตัดหม่องระหว่างน้ำตาลกับเขียวนี่ครับ ตัดเลยครับ ชึบ หลังจากนั้นก็ ครับ หลังจากนั้นก็รูดใบออกครับ นี่ครับ รูดใบออก ให้เหลือไว้จักสี่ห้าใบหกใบก็ได้ครับ นี่ครับ รูดออกเลยครับ ครับ หม่องนี้คือกันครับ ตัดเลย ครับ รูดใบครับ ครับ ประมาณนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ บ่มีหน่วยหรอกครับนี่ ติดหน่วยแล้วก็ปล่อยไปเรื่อยๆ ครับ หน่วยก็จะบ่สมบูรณ์ครับ นี่ครับ ตัดเลย แล้วแต่สูตรไผสูตรมันเลยครับ แต่ว่าบ่าวโชคใส่แบบนี้ครับ ต้นจะได้ไม่สูงนะครับ ครับ ปล่อยไปก็บ่มีหยังเลยครับ ใหญ่ยาวไปซื่อๆ ครับ ตัดออกเลยครับ นี่คือกันครับนี่ รูดใบ รูดใบแล้วก็ตัด เหลือไว้หกใบก็พอนะครับ ต้นก็บ่สูงครับ เนี่ย บ่มีหน่วยหรอกครับ ตัดเลย อันนี้ก็ตัดออกแค่เฮามีหน่วยนะครับ มีลูกก็ตัดเลย อันนี้ครับ ไม่มีลูกเลยครับ พี่น้อง นะครับ ตัดเลย ชึบ นี่ครับ รูดใบ ครับ อันนี้ก็บ่มีหน่วยครับเนี่ย ไม่มีลูก เหมือนเดิม ตัด ตัด รูดใบ รูดใบ ครับ ประมาณนี้แหละพี่น้อง การตัดแต่ง บ่มีหยังเลยครับเนี่ย กิ่งงามซื่อๆ แต่บ่เป็นหน่วยครับ ไม่ต้องเสียดาย คือเก่าครับ รูดอย่างเดียวครับบ่าวโชค ครับมีลูกตัดออก ครับประมาณนี้ นี่ครับ กิ่งบักยาวครับไม่มีลูกอีกแล้วนะครับ ตัด รูด อ้าวกิ่งนี้มีลูกบ่ บ่มีอีกแล้วโอ้ ตัดคือเก่าเนี่ย รูด นี่ครับมาเบิ่งใกล้ๆนี่ครับประมาณนี้ครับ ถ้าบ่มีหน่วยเฮ็ดแบบนี้เลยนะครับต่อไปมันจะออกมาเต็มเลยครับ รับรองเลย กิ่งบักใหญ่ครับบ่มีหน่วยเลยครับ ต้องเจอบ่าวโชคนี่ นี่ นี่ เนี่ยครับ ตัดไปเลย นี่ก็ตัดไปเลยปึ๊บรูดใบนะครับ ดำๆนี่รูดออกเลย โอเค รูดเลย ครับก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้อง การตัดแต่ง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งผลลัพธ์ ที่เฮาเฮ็ดแบบนี้ ที่บ่าวโชคเฮ็ดแบบนี้แล้วผลลัพธ์มันเป็นจังไดครับเดี๋ยวบ่าวโชคสิพาไปเบิ่ง ปึ๊บ ปึ๊บ รูดเลย ครับ ครับไม่มีลูกตัดเลยนะครับ อันนี้ก็บ่ค่อยงามหรอกครับบ่เอา นี่ เอาละครับพี่น้องประมาณนี้แหละครับในการตัดแต่ง นี่ครับเบิดแล้ว ประมาณนี้ครับ ต้นกาสีโล่งๆ ต้นกาสีบ่ฮกคือเก่านะครับ ครับกิ่งใดมันบ่งาม ที่มันบ่มีหน่วยก็เอาออกได้ครับ นี่ครับกิ่งแบบนี้เอาออกเลย บ่มีประโยชน์นะครับประมาณนี้ครับ ครับอันนี้ก็เป็นที่ผมตัดนะครับนี่ครับห้อยผมตัด พอผมตัดแล้ว มันก็จะมีแขนงออกมานะครับนะครับเป็นยอดแขนงออกมา หลังจากนั้นมันก็สิมีลูกครับนี่ครับติดลูก นี่ครับ ผลลัพธ์ก็จะประมาณนี้ครับ ที่ผมพาเฮ็ดเมื่อกี้นะครับ ที่สำคัญก็ต้องใส่ปุ๋ยนำเด้อครับ เฮารูดแล้วนะครับ หลังจากที่เฮารูดใบรูดหยังแล้ว เฮาก็ใส่ปุ๋ยนำครับ ผลลัพธ์ก็ประมาณนี้ครับ การตัดแต่งกิ่งนะครับ รูดใบก็เฮ็ดคือบ่าวโชคพาเฮ็ดล่ะครับ ตัวนี้ก็ยังงามครับ ดกคือกัน ปลูกไว้ข้างห้องน้ำครับ แต่ว่าเจอแสงเบิดมื้อครับ แสงจะเจอเบิดมื้อเลย ก็ดกดีครับ แต่ว่าฝั่งนี้ไม่ค่อยเจอแดดทั้งวันนะครับ สิมีต้นกล้วยครับนี่ นี่ครับ สิมีต้นกล้วย ป่ากล้วยอยู่ข้างๆเลยครับนี่ อ้อมหน้าอ้อมหลังเลยครับนี่ นี่ครับ แสงเข้าไม่เต็มที่ ผลลัพธ์ก็จะเป็นแบบนี้ครับ สถานที่ก็สำคัญครับ สถานที่ปลูกนะครับ แสงต้องเพียงพอครับ อันนี้ก็ติดอยู่ครับ แต่ว่าก็บ่ดกนะครับ นี่ครับ ครับ อันนี้ก็คือผมตัดแต่งครับนี่ ผมตัดแค่นี้ครับนี่ แล้วก็กิ่งที่พี่น้องเห็นนี่คือมันเกิดมาใหม่ครับ แต่ว่าก็บ่มีหน่วย บ่าวโชคก็ต้องมาเฮ็ดคือต้นคลิปนะครับ นี่ครับ แม่นเบิดเลยครับ บ่ติดเลย บ่าวโชคก็ต้องเฮ็ดคือต้นคลิปครับ ตัดแต่งแล้วก็รูดใบ แล้วก็ใส่ปุ๋ยครับ ปุ๋ยที่ใส่ก็ใส่ปุ๋ยคอกครับ ปุ๋ยขี้ไก่ หรือว่าถ้าผู้ใดสิใส่ปุ๋ยเคมีสูตรเสมอก็ใส่ได้นะครับ อันนี้ครับพี่น้อง ครับ ประมาณนี้ครับ สถานที่ปลูกก็สำคัญคือกันครับ ก็ขอบคุณทุกๆการติดตามครับ สวัสดีครับ